ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของจีน มีเพียงไม่กี่ยุคสมัยที่ระอุไปด้วยไฟสงคราม ความทะเยอทะยาน และโศกนาฏกรรม ได้เท่ากับช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก แผ่นดินที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด บัดนี้กำลังปริแตกและล่มสลายจากภายใน ราชบัลลังก์มังกรสั่นคลอน อำนาจขององค์จักรพรรดิเป็นเพียงเงาเลือนรางในวังหลวง ที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดี ระหว่างพระญาติยวงศ์และเหล่าขันที ความอยุติธรรมและความแร้นแค้นได้ปลุกระดมมวลชนให้ลุกฮือขึ้นจับอาวุธ ในนามของกบฏโพกผ้าเหลือง สั่นสะเทือนรากฐานของราชวงศ์ฮั่นที่ยืนยงมากว่าสี่ศตวรรษ ท่ามกลางสุญญากาศทางอำนาจนี้เอง คือยุคสมัยที่เปิดโอกาสให้เหล่าบุรุษผู้กล้าและทะเยอทะยาน ถือกำเนิดขึ้นเพื่อแย่งชิงแผ่นดิน และในยุคแห่งความโกลาหลนี้เอง ได้มีดาวจรัสแสงดวงหนึ่งถือกำเนิดขึ้น นามของเขาคือ ซุนเซ็ก บุรุษผู้ถูกเปรียบเปรยกับชอป้าอ๋อง จอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต เขาคือพยัคฆ์หนุ่มผู้สร้างรากฐานแห่งหงอก๊กอันเกรียงไกร แต่ชีวิตของเขากลับสั้นราวกับสายฟ้าฟาดที่ส่องสว่างวาบเดียว แล้วเลือนหายไปในความมืดมิด อะไรคือพลังที่ขับเคลื่อนให้เด็กหนุ่มคนหนึ่ง สามารถสร้างอาณาจักรขึ้นมาจากแทบไม่มีอะไร ได้ในเวลาไม่ถึงทศวรรษ และอะไรคือจุดอ่อนที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ความเก่งกาจที่นำพาเขาไปสู่จุดจบอันน่าเศร้าก่อนวัยอันควร นี่คือเรื่องราวของบุรุษผู้มีชีวิตอยู่เพื่อพิชิต ตำนานแห่ง ซุนเซ็ก พยัคฆ์หนุ่มแห่งกังตั๋ง เรื่องราวของซุนเซ็กไม่อาจเริ่มต้นได้หากปราศจากเรื่องราวของบิดาผู้เป็นตำนาน ซุนเกียน ชายผู้สืบเชื้อสายมาจากซุนวู เจ้าของพิชัยสงครามอันลือลั่น เล่ากันว่าตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปี ขณะเดินทางกับบิดา ซุนเกียนได้เผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดที่กำลังแบ่งของโจรกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย แทนที่จะหลบหนี เด็กหนุ่มผู้นี้กลับกระโจนขึ้นฝั่งพร้อมกระบี่ในมือ ชี้ไปในทิศทางต่างๆ ราวกับกำลังสั่งการกองทหารที่ซุ่มอยู่ พวกโจรสลัดหลงเชื่อในอุบายอันเหนือชั้น แตกหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ซุนเกียนไล่ตามและสังหารหัวหน้าโจรสลัดได้สำเร็จ วีรกรรมครั้งนั้นทำให้ชื่อของเขาเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว จากข้าราชการผู้น้อย ซุนเกียนไต่เต้าด้วยความสามารถจนได้เป็นเจ้าเมืองเตียงสา และเมื่อธรณิตตั๋งโต๊ะเข้ายึดอำนาจในเมืองหลวงลกเอียง ซุนเกียนได้เข้าร่วมกับกองทัพพันธมิตร สิบแปด หัวเมือง ในฐานะทัพหน้าภายใต้การบัญชาของอ้วนสุด ความกล้าหาญและฝีมือการรบของเขาโดดเด่นเหนือขุนศึกคนใด สามารถเอาชนะกองทัพของตั๋งโต๊ะได้หลายครั้ง จนแม้แต่ตั๋งโต๊ะเองก็ยังต้องหวาดหวั่น และณสมรภูมินี้เองที่เขาได้รับสมญานามอันยิ่งใหญ่ว่า พยัคฆ์แห่งกังตั๋ง แต่แล้วจุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตาก็มาถึง หลังจากตั๋งโต๊ะเผาเมืองหลวงหนีไปยังเตียนหัน ซุนเกียนได้สำรวจซากวังหลวง และได้พบกับตราหยกฝังดินโดยบังเอิญในบ่อน้ำ ตราหยกซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอาณัติสวรรค์และความชอบธรรมในการเป็นฮ่องเต้ ได้จุดประกายความทะเยอทะยานอันแรงกล้าขึ้นในใจของพยัคฆ์แห่งกังตั๋ง เขาตัดสินใจเก็บตราหยกไว้กับตัว และแยกตัวออกจากกองทัพพันธมิตร เพื่อกลับไปสร้างฐานอำนาจของตนเอง การตัดสินใจครั้งนี้ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้งเอาไว้ อ้วนเสียว ผู้นำกองทัพพันธมิตร รู้เรื่องเข้าและพยายามบีบให้ซุนเกียนส่งมอบตราหยกให้ แต่ซุนเกียนปฏิเสธและตีจากไป ทำให้อ้วนเสียวส่งคนไปขอให้เล่าเปี่ยว เจ้าเมืองเก่งจิว ช่วยชิงตราหยกคืน แม้จะไม่สำเร็จ แต่เหตุการณ์นี้ก็ได้สร้างรอยร้าวที่ไม่อาจประสาน และเปลี่ยนเล่าเปี่ยวให้เป็นศัตรูคนสำคัญของตระกูลซุน โชคชะตาของซุนเกียนจบลงอย่างน่าเศร้าในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่ง เขาถูกสังหารระหว่างการรบกับกองทัพของเล่าเปี่ยว ทิ้งให้ซุนเซ็ก บุตรชายคนโต ซึ่งณตอนนั้นอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ต้องเผชิญกับโลกอันโหดร้ายตามลำพัง มรดกที่ซุนเกียนทิ้งไว้ให้บุตรชาย จึงเปรียบเสมือนดาบสองคม ด้านหนึ่ง คือชื่อเสียงและบารมีของพยัคฆ์แห่งกังตั๋ง ซึ่งเป็นต้นทุนอันล้ำค่าที่ทำให้ผู้คนยังคงจดจำและให้ความเคารพ แต่อีกด้านหนึ่ง คือภาระแห่งความขัดแย้ง ตราหยกที่ควรจะเป็นพรจากสวรรค์ กลับกลายเป็นคำสาปที่สร้างศัตรูที่ทรงอำนาจ และผลักดันให้ซุนเซ็กต้องเดินบนเส้นทางที่บิดาได้ขีดไว้ เส้นทางที่โรยด้วยเกียรติยศและขวากหนามไปพร้อมๆกัน หลังการตายของบิดา ซุนเซ็กและกองกำลังทหารที่เหลือรอดจำต้องนำพากันไปเข้าสวามิภักดิ์ต่ออ้วนสุด เจ้าเมืองลำยัง ขุนศึกผู้เคยเป็นนายของบิดา ชีวิตภายใต้เงืองของผู้อื่นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลูกพยัคฆ์เช่นเขา อ้วนสุดเป็นขุนศึกที่ทะเยอทะยานแต่ขาดวิสัยทัศน์ เขามองเห็นความสามารถอันโดดเด่นของซุนเซ็ก ทั้งรูปงาม อางาจ กล้าหาญ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ความชื่นชมนี้มีมากถึงขนาดที่อ้วนสุด เคยถอดถอนใจรำพึงว่า หากข้ามีบุตรชายเยี่ยงซุนเซ็กสักคน ก็คงนอนตายตาหลับ แต่ถึงกระนั้น เขาก็ใช้ซุนเซ็กเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในสนามรบ เพื่อขยายอำนาจและบารมีของตนเองเท่านั้น ซุนเซ็กตระหนักดีว่า อนาคตของเขาและปณิธานของบิดาจะไม่มีวันเป็นจริงได้ หากยังคงอยู่ภายใต้การบัญชาของอ้วนสุด เขาจึงวางแผนการที่ต้องอาศัยความกล้าและวิสัยทัศน์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป เขาวางเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ซุนเซ็กใช้ข้ออ้างว่าจะขอกำลังทหารเพื่อไปช่วยน้าชายที่กำลังถูกโจมตี และได้เสนอสิ่งแลกเปลี่ยนที่อ้วนสุดไม่อาจปฏิเสธ เขานำตราหยกแผ่นดิน มรดกชิ้นสำคัญที่สุดของบิดา มาจำนำไว้กับอ้วนสุด เพื่อขอกำลังทหารเก่าของบิดาคืนมาเพียงหยิบมือ พร้อมกับทหารม้าอีกจำนวนหนึ่ง อ้วนสุดผู้ลุ่มหลงในสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุด ตอบตกลงทันที เขามองเห็นเพียงความชอบธรรมในการตั้งตนเป็นฮ่องเต้ที่อยู่แค่เอื้อม การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางความคิดเกี่ยวกับอำนาจอย่างสิ้นเชิง อ้วนสุดมองว่าอำนาจคือสัญลักษณ์ คือความชอบธรรมที่ได้มาจากวัตถุศักดิ์สิทธิ์ แต่ซุนเซ็กมองทะลุไปถึงแก่นแท้ของมัน ในยุคที่บ้านเมืองไร้ขื่อไร้แปรเช่นนี้ อำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากตราหยก แต่มาจากกองทัพที่แข็งแกร่ง และดินแดนที่อยู่ในการปกครอง เขาจึงยอมสละอดีต ซึ่งคือมรดกของพ่อ เพื่อแลกกับอนาคต นั่นคืออิสรภาพและกองทัพที่จะสร้างทุกสิ่งขึ้นมาด้วยมือของเขาเอง การเดิมพันครั้งนี้คือการประกาศอิสรภาพ และเป็นก้าวแรกของการเดินทางสู่การเป็นผู้พิชิต ทันทีที่เป็นอิสรภาพ ซุนเซ็กพร้อมด้วยกองกำลังเพียงน้อยนิด ได้มุ่งหน้าไปสู่ดินแดนกังตั๋ง บ้านเกิดของบรรพบุรุษ ในเวลานั้น กังตั๋งเป็นเพียงดินแดนที่แตกแยก ปกครองด้วยขุนศึกท้องถิ่นหลายกลุ่มที่ต่างคานอำนาจกันอยู่ นี่คือโอกาสทองสำหรับพยัคฆ์หนุ่มผู้หิวกระหาย ซุนเซ็กได้นำยุทธวิธีที่กลายเป็นตำนานมาใช้ นั่นคือความรวดเร็วและเด็ดขาด เขาไม่เสียเวลาไปกับการสร้างกองทัพให้ใหญ่โต แต่ใช้กองกำลังขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูง เข้าจู่โจมจุดยุทธศาสตร์สำคัญของศัตรูอย่างฉับพลัน ดุจพายุที่โหมกระหน่ำโดยไม่มีใครคาดคิด สมรภูมิสำคัญครั้งแรกที่พิสูจน์ความสามารถของเขา คือการต่อสู้กับเล่าอิ๋ว เจ้าเมืองตันเอียง ผู้มีกำลังพลมากกว่าหลายเท่า แต่ด้วยแผนการบุกที่เหนือความคาดหมาย ประกอบกับการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมกับจิวยี่ สหายร่วมสาบานที่เป็นยอดกุนซือ ซุนเซ็กสามารถเอาชนะกองทัพของเล่าอิ๋วได้อย่างงดงาม
และที่สำคัญ เขาสามารถรวบรวมทหารของฝ่ายที่พ่ายแพ้มาเป็นของตนได้อีกนับหมื่นนาย ทำให้กองทัพของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากชัยชนะครั้งนั้น ซุนเซ็กใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ในการพิชิตดินแดนกังตั๋งทั้งหมด เขาสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่ดินแดนที่เคยแตกแยก ความสำเร็จอันรวดเร็วและน่าทึ่งนี้ ได้สร้างความสะพรึงกลัวไปทั่วแผ่นดิน แม้แต่โจโฉที่กำลังเรืองอำนาจอยู่ทางภาคเหนือ ยังต้องจับตามองบุรุษผู้นี้อย่างระแวดระวัง ความสำเร็จในการพิชิตกังตั๋งของซุนเซ็กไม่ได้มาจากความเก่งกาจในการรบเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง การมองเห็นโอกาสในดินแดนที่คนอื่นมองข้าม และความสามารถในการฉกฉวยโอกาสนั้นอย่างไร้ความปราณี เขาคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ในยามสงคราม ความเร็วสามารถเอาชนะความขนาดได้เสมอ ความยิ่งใหญ่ของซุนเซ็กไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่อยู่ที่ความสามารถในการพิชิตใจคน เขาเป็นบุรุษรูปงาม และที่สำคัญคือใจกว้าง พร้อมเปิดรับผู้มีความสามารถเข้ามารับใช้โดยไม่เกี่ยงที่มา คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชา พร้อมยอมสละชีวิตเพื่อเขาได้โดยไม่ลังเล ตำนานที่สะท้อนภาวะผู้นำของเขาได้ดีที่สุด คือเรื่องราวการเผชิญหน้ากับไถสู่จู้ ยอดขุนพลฝีมือฉกาจซึ่งรับใช้เล่าอิวศัตรูของเขา ทั้งสองได้ประลองยุทธกันตัวต่อตัวกลางสมรภูมิ รบกันจนพลัดตกจากหลังม้า แลกเปลี่ยนอาวุธและชิงหมวกของกันและกันได้ แต่ก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ต่อมาเมื่อกองทัพเล่าอิวพ่ายแพ้ ไทซูจู้ถูกจับตัวได้ ทุกคนคาดว่าเขาจะต้องถูกประหาร แต่ซุนเซ็กกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเดินเข้าไปแก้พันธนาการให้ไถซูจู้ด้วยตนเอง และกล่าวชื่นชมในฝีมือและความภักดีของเขา ยิ่งไปกว่านั้น ซุนเซ็กยังไว้วางใจปล่อยตัวไทซูจู้ให้เป็นอิสระ โดยขอให้เขากลับไปรวบรวมทหารที่แตกทัพของเล่าอิวกลับมาสวามิภักดิ์ และให้คำมั่นว่าจะกลับมาภายในเวลาที่กำหนด การกระทำนี้คือที่มาของวาทะอันเป็นอมตะว่า ใช้คนไม่ระแวง ระแวงคนไม่ใช้ และไทซูจู้ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็น เขากลับมาตามสัญญา ซาบซึ้งในน้ำใจของซุนเซ็ก และได้กลายเป็นขุนพลคู่บารมีผู้ภักดีที่สุดคนหนึ่งของง่อก๊ก ซุนเซ็กไม่ได้เพียงพิชิตดินแดน แต่เขาพิชิตใจของยอดคนด้วย ยุทธศาสตร์ที่แท้จริงของเขาคือ การเปลี่ยนศัตรูให้เป็นกลายเป็นมิตร เปลี่ยนผู้แพ้ให้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างอาณาจักร แน่นอนว่าความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากตัวคนเดียว ซุนเซ็กมีสองเสาหลักที่ค้ำจุนอาณาจักรของเขาอยู่เบื้องหลัง คนหนึ่งคือ จิวยี่น้องชายร่วมสาบาน และยอดกุนซือผู้เป็นเลิศด้านการทหาร และอีกคนคือ เตียวเจียว ยอดนักบริหารที่จิวยี่แนะนำให้มารับใช้ ผู้เข้ามาดูแลกิจการภายในและการปกครอง ทำให้ซุนเซ็กสามารถมุ่งมั่นกับการศึกรบอย่างเต็มที่ อาณาจักรกังตั๋งที่เขาสร้างขึ้นนั้น จึงไม่ได้ตั้งอยู่บนผืนดินเท่านั้น แต่ตั้งอยู่บนความภักดีและความสามารถของทุนมนุษย์ที่เขารวบรวมมาได้ นี่คือรากฐานที่แท้จริงที่ทำให้ง่อก๊กแข็งแกร่งอย่างยั่งยืน ทว่าดาบที่คมกริบย่อมมีสองด้านเสมอ ความสำเร็จที่ได้มาอย่างรวดเร็วและง่ายดายเกินไป ได้หล่อหลอมให้ซุนเซ็กกลายเป็นคนทะนงตนและเชื่อมั่นในตนเองจนเกินพอดี ความเด็ดขาดที่เคยเป็นจุดแข็งในสนามรบ เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความใจร้อนและโหดเหี้ยมในการปกครอง เขาเริ่มมองข้ามคำทัดทานของคนรอบข้าง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม เหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงจุดอ่อนนี้คือ คดีสังหารอีเกียด นักพรตเต๋าที่มีวิชาอาคม และเป็นที่เคารพศรัทธาของทหารและประชาชนทั่วกังตั๋ง ซุนเซ็กมองว่านี่คือเรื่องงมงาย และอาจเป็นการซ่องสุมผู้คนที่เป็นภัยต่ออำนาจของเขา แม้เตียวเจียวและขุนนางมากมายจะพยายามทัดทานและขอชีวิตนักพรตผู้นี้ แต่ซุนเซ็กก็ไม่รับฟัง เขาสั่งให้อีเกียดถูกประหารอย่างทารุณ การกระทำนี้ไม่เพียงแต่สร้างความไม่พอใจในหมู่ผู้คน แต่ในทางวรรณกรรมยังกล่าวว่ามันได้นำพาคำสาปและวิญญาณอาฆาตมาสู่ตัวเขาด้วย อีกเหตุการณ์หนึ่งคือการประหารเขาก๋อง เจ้าเมืองงัวกุน เขาก๋องไม่พอใจในการปกครองของซุนเซ็ก และได้ลอบส่งสารไปถึงโจโฉเพื่อเสนอแผนให้กำจัดซุนเซ็กเสีย แต่โชคร้ายที่คนส่งสารถูกจับได้ ซุนเซ็กเขาจัดและสั่งให้ประหารเขาก๋องทันที แม้การกำจัดภัยคุกคามทางการเมืองจะเป็นเรื่องจำเป็น แต่การกระทำอย่างขาดความรอบคอบและไร้ความปราณี ได้สร้างความเครียดแค้นอย่างลึกซึ้งให้แก่เหล่าผู้ติดตามและบริวารเก่าของเขาก๋อง ซุนเซ็กเก่งกาจในการเอาชนะศัตรูซึ่งหน้า แต่เขากลับล้มเหลวในการจัดการกับศัตรูที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจคน เขาเร่งรีบที่จะกำจัดศัตรูจนลืมสร้างมิตร และด้วยมือของเขาเอง เขาได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความตายไว้ รอวันที่จะเติบโตขึ้นมาเพื่อเด็ดชีวิตของเขา และวันนั้นก็มาถึง ขณะที่ซุนเซ็กออกไปล่าสัตว์ตามลำพัง โดยมีองครักษ์ติดตามเพียงไม่กี่คน ด้วยความประมาทและทะนงในฝีมือของตน กลุ่มนักขีดร้ายซึ่งเป็นอดีตผู้ติดตามของเขาก๋องที่รอคอยโอกาสนี้อยู่แล้ว ได้เข้าลอบโจมตี แม้ซุนเซ็กจะต่อสู้และสังหารคนร้ายได้ทั้งหมด แต่เขาก็ถูกธนูอาบยาพิษยิงเข้าที่ใบหน้าจนบาดเจ็บสาหัส ในวาระสุดท้ายของชีวิต พยัคฆ์หนุ่มผู้ไม่เคยเกรงกลัวความตาย รู้ดีว่าเวลาของเขาหมดลงแล้ว เขาเรียกซุนกวนน้องชายของเขาเข้ามาสั่งเสีย มอบตราประจำตำแหน่งและอำนาจทั้งหมดให้เขา พร้อมกับกล่าวประโยคอมตะที่แสดงถึงความเข้าใจในตนเองและน้องชายอย่างลึกซึ้งที่สุด ในการนำทัพสัปรยุทธ์ชิงแผ่นดิน เจ้าอาจสู้พี่ไม่ได้ แต่ในการใช้คนดีปกป้องกังตั๋ง พี่สู้เจ้าไม่ได้ เขากำชับให้น้องชายปรึกษาเตียวเจียวในเรื่องการปกครองภายใน และปรึกษาจิวยี่ในเรื่องการศึกภายนอก นี่คือการวางรากฐานการสืบทอดอำนาจที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในปีคริสตศักราช สองร้อย ซุนเซ็กสิ้นลมหายใจ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี ปิดฉากชีวิตอันรุ่งโรจน์แต่แสนสั้นของผู้พิชิตน้อยแห่งกังตั๋ง มรดกที่แท้จริงที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่ตรายกแผ่นดินที่เคยแลกไป แต่คือดินแดนกังตั๋งอันเป็นปึกแผ่น และกลุ่มขุนนางขุนพลที่เปี่ยมด้วยความสามารถและความภักดี เขาคือผู้สร้างที่วางรากฐานทุกอย่างไว้อย่างมั่นคง เพื่อให้ซุนกวนผู้เป็นน้องชาย สามารถสถาปนาอาณาจักรง่อก๊กให้ยิ่งใหญ่ และยืนหยัดต่อกรกับวุยก๊กและจ๊กก๊กได้อีกหลายสิบปี ชีวิตของซุนเซ็กอาจสั้นราวกับดาวตก แต่แสงสว่างของมันได้เจิดจ๋าพอที่จะนำทางให้อาณาจักรใหม่ถือกำเนิดขึ้น เขาคือบทพิสูจน์ของคำว่า วีรบุรุษสร้างสถานการณ์ ผู้มีชีวิตอยู่เพื่อพิชิต และจากไปเมื่อภารกิจในการวางรากฐานของเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ